อันนี้บ่นี่ สีบล็อกตาสีใด
บ่รู้จักกันแต่บ่เคยแต่งหน้าเทื่อ
ครั้งแรกนี่
แต่ขนาดเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังบ่ได้แต่งจักเทื่อเลย
วื้อเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อม
โอ้ยเคยเป็นฮอดเจ้าบ่าวพุ่นเนาะ
พี่น้องเคยเป็นฮอดเจ้าบ่าวมานะ
บ่ได้แต่งหน้าจักทีจักเทื่อเลย
งานแต่งคนจนวะ
เป็นอีหลี
ก็มีแต่หอย
ห้อยเป็นคนน้ำตา
เรียนมิวสิกบ่ ก่อนพระเอกไอ้พระเอกคนนั้นเจ้าบ่าวได้พี่น้อง
พระเอกเนาะ
ก็เป็นเจ้าบ่าวมาก่อนพะนะ
เคยอยู่
มาร์กหน้าแต่งหน้าการแม็กแต่งหน้า เขาสิแต่งแบบ โทนหยัง โทน หมีผู้บ่
เขาต้องแบบนาฮักใช่ไหมคนนาฮัก
เนาะผมคิ้วไว้
โอ้ยผมพอนะ มันคือไปมีหลุมลึกไปนั่นเนาะ
มันดำ เราต้องเอาสีใส่แน่
โอ้
มันเป็นขนเราต้อง ผมสีดำไว้ พระอาจารย์แม่ มื้อนี้โทรไปหาป้าอ้วนแล้วว่าไข้แน่แล้วว่าติ
ใช่ไงเนาะ
เฝ้าช่วงเฝ้าเศร้าซะบัดนี้ หามื้อได้สิพาพยายามมื้อใดเฮาบ่ไลฟ์สด แม่นไลฟ์สดเฮาก็มายามเว้นยามเว้น
แรง
บ่ต้องล้างเด้อ เอาท่านี้ไปกินหมูกระทะเลย เพราะจังสิบ่เก็บเงิน
สร้างว่า เป็นเก่า โอเคประมาณนี้
ตามนะคะ เขาท่าคือใบมันเหนียว ตัดผมแล้วรอเถอะวะ แต่งหน้าให้พร้อม
พระเอกครับ
ผู้ใดพาไปตัด
พระเอก
<laughs> เขาเอิ้นว่าส่งหยังนี่
บ่รู้
ลองส่งบ่เอาไปบอกคนต่างว่าจังได๋ซั่น
เพราะว่าคนกันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็ เปิดทางเบอร์หนึ่งใช่ไหม
ยิ้มแล้วคนที่เป็น
พิมพ์บ่ทันวาง
เขียนชื่อพิมพ์บ่
พิมพ์เขียนชื่ออยู่
โอ้ยเขียนเสียงนี่ก็จะแม่นเคียง
อืม
มันเหนือบ่ได้
เอาเอา
โอ้ยเนาะ คือวงเพชรเม็ดเดียวนี่สิมีเครื่องแต่งหน้าอยู่3ชิ้น
อืม นี่ยังไง
สีดำสีขาวแล้วก็สีแดง
ต้องแต่งจักสีนี่
3สี อันนี้สีที่สองแล้วเด้สีขาวคือหน้า
อืม
สีดำคือคิ้ว
อืม
สีแดงคือปาก
อืม
นะคะ
อืม
คิ้วได้หนึ่งอยืน
โอ้คิ้ว
แม่นวาดคิ้วได้หนึ่งระบายคิ้ว มันจะไปเฮ็ดแขวได้สิบ่ได้เฮ็ดแขวแล้วมื้อนี้
ที่ไหนว่าจะไปเฮ็ดอยู่
หมอนัดมันเจ็บเนาะ อยู่ขอนแก่นเดี๋ยวสิได้เราหมุนเจ้าภาพนี่เด้
อืม
ไปดูหันมาเบิ่งดูคิวซ้ำกันบ่ โอ้ยใหญ่กว่าคิวน้องพิมพ์กัน นี่คือ โอ้ จะสุดเดียกับบ่งอกวันนี้เนาะคิว ได้แล้วว่าพี่น้อง นี่สิว่าน้ำดัง
เอาดังนี้นะ
แต่ระบายมันเป็นดังตัวเนาะเพราะว่าหนาวขาวมันบ่เห็นเป็นดัง
อืม
บริวัติให้มันเป็นหูดัง
อืม
หรือว่าให้มันหายใจ ใช่วาดภาพบ่
อืม
หูบ่ว่าดังเขาเป็นไดบัดนี้
ง่ายอยู่ แต่ว่าวาดบ่เป็นครับ
โอ้ยอยากวาดจังซี่อยากแต่งหน้าอาจารย์แม่ออกรายการได้มื้อเด้อ คือสิเป็นแต่เบิ่งได้
ต้นไม้ปลาจะแป้งก็แล้วล่ะ
แม่น สำนี้พ่อบ่หันมาตรงกล้องเด้อ เออ <laughs> ขนาดน้องแม็กเดี๋ยวว่าจูจำบ่ได้เด้อครับ
อันนี้เฮ็ดอิหยัง
ตาตาตัว เว้ย
อืม อาบน้ำแล้วเด้อ
เนี่ยเนาะ ปัดเตียงด้วยนี่ นิ้วตัวกลม คิ้วมันสิตีกันยังเทิง ฐานะเอกมันสิลงมาต่ำ
อืม นอกข้างล่าง
สิเป็นตัวกลมหรือนางเอก
อืม
สิเป็นพระเอกหรือตัวกลม
เอ้า บ่มีพระเอกเลย
อะไรทั้งหมดทางนี้มัน พระเอกอะไรว่าพิษ
อืม
แต่พระเอกคิ้วมันจะตกลงมาแต่ว่าคันเป็นตัวกลมคิ้วมันสิเสือกันแม่งอยู่ ให้เรียกออก
เอาเป็นพระเอกนะ
พระเอกกันว่า พระเอกคิ้วมันสิตกเด้ เดี๋ยวสิแต่งเด็ก มาเซอร์ไพรส์นี่จูมา งามเลย
เต้นดีเนาะ
อะไรเนอฉันก็ยังเอามาแตะเยี่ยนฉันเลย
แล้วเรา
ยังก็เราอยู่บอกกัน บอกคนมาใส่ง่ายเด้อบอกให้ แต่ว่าจำเป็น มาขอบปากนะพ่อ พระเอกกันวะ
อืม
พระเอกก็ใส่ต่ำๆ ตาต่ำๆ พระเอกที่ว่าตาต่ำ แต่งแล้ว
อืม
แล้วแต่งมือใดมือแรงลอกกระตาย
อืม
แต่งหน้าไผกับบ่นิ่งปันนั่ง <laughs> นายแบบเบิ่ง แม่ค่ะพี่น้อง
บ่นิ่งครับ
เดี๋ยว ยังปากค่ะยังปาก
บ่นิ่งนะเพิ่นสิเตะครับ
เดี๋ยวค่ะยังสีปากมาค่ะ ว่าไปสูบมันใหญ่
<laughs> อืม
ตาตัวว่าไปพี่น้อง อันนี้เราเป็นพระเอกต้องคนตาตกนะคะ
อืม
ตาตกผมดิ ตามีสีมันต้องคิว เสร็จแล้ว
หึ ได้ติเนี่ย
เดี๋ยว
อืม
พ่อว่าค่ะนี่
อืม มื่นกับบ่ขึ้นเลยนะ
เป็นยัง <laughs> ตาโลโหด
ถามว่าคนมื่นบ่ขึ้น
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเสร็จแล้ว เขายืมตั้งแต่ แปดแจมเพิ่นหนังสือดอกเพิ่นก็เลยโวยวายเอา
<laughs> เอาไปไหนเพิ่น ต้องใช้แว่นอีกที
เดี๋ยวลองใส่แว่นถ่ายรูปดู สักรูปเนี้ย ว้าน่ะโอ้ย
สวัสดีครับ
รอเลิศเลิศพุ่นน่ะ
สวัสดีครับ
คู่แข่งเกซี่ระเบียบน้องเก๋
<laughs>
<laughs> คืออีหลีเนาะคือเกซี่อีหลีเนาะ
เอา
มืออื่นก็แต่งให้เราแบบนี้เด้อเอกเก๋
เอาอีกแล้วติ
มืออื่นก็ตายมากค่ะพี่น้องพี่น้องอย่าพลาดเด้อ
โอ้ เอาแบบรอๆครับ
อาจารย์แม็กร้องเพลงสันติดวงสว่างแน่
อืมที่ยัง
สิให้มาไล่เพลงละพัน เพลงละพันจ้า
โอ้เอาไปแกะมาหมดแรงนี่
อืด ตาโตจัง
สันติดวงสว่างในเพลงเดียวเลยนะเบิดปีเบิด
อย่าติ
ฟังเพลงไหนคะโดดกินสิลองสุฟังค่ะ
ค่ะนั่งกินสาวาลินด้วย
ชาววาลินวันนี้กินน้ำตา หนุ่มอุบลไม่มา แค่เทียนพรรษามันดังปีก่อน
ใส่วิกนะ
คนจากไปฮะ
ใส่วิกแล้ววิกกัน
ไม่จะเอาวิกแมวสมองมาใส่เลย วิกเพิ่นจะเอามาใส่เลย เอาของเพิ่นมาเห็นไว้เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยมัน
เจ้าเป็นยังจ่ายแม็กกี้
นะครับ
เจ้าเป็นยัง
เป็นของเล่นครับ
ร่างอยากแต่งหน้า ก็เลยแต่งให้ ตามหน้าตกใจ
อุ้ยมานะ
ตามหน้าตกใจค่ะพี่น้อง
บ่เป็นยังเป่าลูกโป่ง
อย่างนั้นเนี่ยปลดโปงครับ
ตอนสู้เป่าลูกโป่งยังนั่งเลย
โอ้สวัสดีแฟนทางใต้อีกก่อนแล้วพยายามกัน
เออ
สวัสดีแฟนทางใต้น้อยยายกแกมกันอบตกับนั้นฝ่ายกรรมการชาวบ้าน
เออ
พวกลูกรันเรนรอน
เขาออกไหมบ่พี่น้องเขาออก
ฮะ